หากตอนนี้ใครยังเหมือนกับตาบอดคลำทาง หรือไม่รู้ว่าทิศทางชีวิตของคุณจะไปในทิศทางไหน สิ่งที่รอคอยอาจจะรู้สึกสับสน อาจจะไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ คุณเดินมาถูกทางหรือเปล่า เส้นทางที่คุณเดินมาในอนาคตนั้น คุณจะเจอกับของขวัญ หรือคุณจะเจอกับกล่องระเบิดนะคะ ขอให้คุณมั่นใจว่าความสุข ความมั่งคั่ง ความมั่นคงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนและกระบวนการของการบ่มเพาะตัวตนของคุณ ให้กลายเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงและเจริญเติบโตในอนาคต ตอนนี้ความเจริญรุ่งเรือง ความรักที่สุขสมหวัง การเงินที่มั่งคั่งและมั่นคงกำลังรอคุณอยู่ ถ้าใครที่รอคนรักที่เป็นรักแท้ คุณจะเจอคนรักที่อยู่กับคุณแบบยั่งยืน อยู่กันจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะได้เกิดขึ้นจริงนะคะ